อ้าวคุณผู้ชมครับ ผมไปหามาแล้ว มันปิดไม่ได้ จริงๆ มันปิดไม่ได้ หรือปิดได้ คือผมหาไม่ค่อยละเอียดนะครับ เดี๋ยวผมอาจจะไปหาพวก resource pack ที่มันเอาไว้ใช้ปิดเสียง ถ้ำอะไรงี้นะครับ เดี๋ยวผมอาจจะลองไปหามา แต่สิ่งที่ผมอยากจะบอกคือ ผมเจอฐานแล้วปรบมือ มันใช้ถ่าน craft torch ไปหมดเลยนะ ไม่เหลือถ่านเป็นเชื้อเพลิงเลย หรือว่าจะเอาบ่อลาวามาก็ได้ ไม่ได้ดิ ถ้าเกิดเอาบ่อลาวามา แล้วผมจะเผาเหล็กทำถังน้ำยังไงอะ ทำถังแล้วแหละ แล้วไปตักลาวา ผมก็ นะ อยากเล่น resource pack อุ้ยอุ้ยผมเจอตรงนี้มี redstone ใช่ไหม ตรงนี้ก็มีเหล็ก โอเคครับ เดี๋ยวผมขุดเหล็ก เอาไปเผา มาทำ pickaxe เหล็ก เจ้าบ้านี่ เจ้า โอเค โอเค redstone แร่ redstone เนี่ย มันต้องใช้ที่ขุด เหล็กขึ้นไป ซึ่งเดี๋ยวผมก็กำลังจะขึ้นไปทำที่ขุดเหล็กนะครับ ซึ่งมันยาวนานมาก แล้ว วิธีการขึ้นไปอย่างรวดเร็วครับ วืบ ถามว่าโกงไหม ใช้ได้ ป้าโอ้โห monster เยอะมาก ไม่ ผมยังไม่มีชุดโกกชุดเกาะอะไรเลย ตามมาตามมา เอ้ย ลุกมาโอ้โหสเกลผมเกลียดสเกล เฮ้ยไม่มีอีกผมเกลียดแมงมุมด้วยไอ้เจ้า creeper เอ้ยเจ้า เอ้ยเจ้าตัวขาวๆไอ้เจ้าไอ้เจ้าเอาเจ้าไอ้ตัวขาวไอ้เจ้าตัวเขียวไม่กลัวเขียวไม่กลัวเขียวไม่กลัวกลัวขาวกลัวขาว เฮ้ย ยังไงดี ปึ๊บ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  ขอกลับบ้านก่อน นะคิด ขอกลับหลุมหลบภัยหรือว่าหลุมอะไรอะไรอย่างนั้นแหละ <laughs> ของดี อันนี้คือ smooth stone เก็บมา ถามว่า smooth stone มีประโยชน์อะไรเอาไว้ทำ blast furnace หรือว่าเตาเผา แร่ อันนี้คือหลุมน้องเขียว ในอนาคตจะมีป้ายปักว่าหลุมน้องเขียวหลุมแรก โอเคคืนนี้เราจะไป หมู่บ้านนี้มัน เป็นสองหมู่บ้านติดกันใช่ไหมมันต้องมี อย่างน้อยหนึ่งหลัง1 ถึง 2หลังอะ ที่มันจะเป็นบ้านอะไร ที่มันจะมี blast furnace อยู่แต่ว่าเราจะไม่ไปขโมย blast furnace ครับ เราจะไปขโมย smooth stone ที่มันอยู่ในบ้าน เดี๋ยววิลเลจเจอร์ไม่มีอาชีพทำไง ขโมยแค่ไม่ขโมยบล็อกอาชีพ ว่าเอ้าดี iron golem ไปเอาเหล็กหน่อยดีกว่า ขอเหล็กหน่อยครับขอเหล็ก ขอ เหล็ก หน่อยครับขอเหล็กหน่อยครับขอเหล็กหน่อยครับ ขอเหล็กหน่อยครับ ขอเหล็กหน่อยครับขอเหล็กครับผม อยากได้เหล็ก เฮ้ย เราเจอ กาดเหล็ก อีกตัวแล้ว ผมอยากได้เหล็กมากมากเลยครับจะได้ไม่ต้องไปเผา <laughs> โอเค <laughs> คนโหดร้าย นิดนึง หนึ่งในนี้มีอะไรบ้าง ยอ เฮ้ยเดี๋ยวเราไปเก็บ item ก่อน ตก ravine ไหนนะเราตก ravine ไหนตรงนี้เลยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ลงไปลงไปลงไปฮะ item เรา item เรา ดีนะไม่ตกลาวา ถ่ายอยู่นี่ถ่ายอยู่นี่ ravine เดี๋ยวเรามา สำรวจกันอีกรอบตอนนี้ ขึ้นไปก่อน ตอนนี้ขึ้น ไปเอาแรกก่อนอู้บ้านผมฝนตก ใส่ชุดเกราะ ใส่แค่หมวก อยู่ไหนอะ ดอกไม้ชึบเอามาทำอย่างนี้ เอามาอย่างนี้อย่างนี้ แล้วก็ตึ๊บตึ๊บ ตึ๊บอย่างนี้อันนี้เอาไปคราฟรวมกันแบบนี้ ก็ได้นี่เป็นอย่างนี้ เมื่อกี้ผมพูดเบาโอเคครับขอโทษขอโทษ โอ้ <laughs> เรามีหมวกส้ม <laughs> ไม่ค่อยมีใครเขาทำกัน ใช่ไหม farmer บ้านเราอยู่ไหน บ้านเราอยู่ไหน และไอ้เจ้า rotten flesh ของเราก็หายช่างมันเถอะ มันไม่ค่อยมีประโยชน์ แล้วถ้ำที่เราไปซุกอยู่มันอยู่ไหน นี่คือ สถานที่ปักหลัก ถิ่นฐานเก่าเรา จับบ้านนี้ได้ไหม <laughs> มาซ่อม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  ซ่อมบ้านซ่อมบ้านนะซ่อมบ้านซ่อมบ้าน ผมจะตั้งชื่อคลิปนี้ว่าซ่อมบ้านให้วิลเลเจอร์ บุกตายครั้งแรก ไอ้เจ้าเลวินบ้าเลยทำเราตายอ่ะโอ้ยเจ้าเลวิน แล้วตกลงบ้านผมอยู่ไหนอะ โอเคครับบินหา spectator บินหา บ้านผมอยู่ไหน อยู่ไหนไหน บ้านผม อยู่ไหน อยู่นี่อยู่นี่ อยู่นี่อยู่นี่เอ้ย โอเค โอเคฮะ โอเคฮะยังทันทันฮะผมเป็นคนทันฮะ คนทันฮะ เป็นทันทันทันอยู่ ทันอยู่ทันอยู่ Blast Furnace เหล็กเก้าก้อน smooth stone เหรอ ถ่าน ไอ้อย่าพูดอย่าพูดเอาไปเผา cobblestone เผา cobblestone ให้มันเป็น stone แล้วเดี๋ยวไปเผาเป็น smooth stone แล้วเดี๋ยว stone กับแร่ คุณผู้ชม เราได้เวลาที่จะ คืนเตียงให้กับ เจ้า villager แล้วนะครับ villager เดี๋ยวเราจะคืนเตียงให้นายแล้วนะอู้ ถ่าน เออเออ ไอ้ เจ้า บ้า ไอ้เจ้าปากกาบักกะ แลบูเทเนียม บาเทเนียม อะไรก็ไม่รู้ที่มันย่อด้วย BA นี่มันขนแกะสีเทา แล้วต้องการขนแกะสีดำ ประมาณนะฮะ ขุดแร่ฮะ ผมกลัวมันเผาเยอะไปอะดิ ผมกลัวมันเผาเยอะเกินกว่าที่เราต้องการ เราต้องการ ไม่กี่ก้อน โอ้โห เผามาห้าก้อน เอาออกก่อน เอาออก เอาออก โอเค แล้วก็เอา stone ไปให้มันเผา โอเค stone รอแบบนี้ดีกว่า อันหนึ่งก้อนเผาได้8 item ใช่ไหม Cobble Deepslate and Design อันนี้เดี๋ยวไปปิ้งปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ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  เดี๋ยวเราอาจจะจับ smooth stone โอเค โอเคเราจะการแค่นี้ จะการของแค่นี้ ไปเผานี่ต่อ โอเคเราจะการ blast furnace เอ๊ะ smooth stone furnace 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 เผานี่เสร็จแล้วเผานี่เสร็จใช่ไหม blast furnace โอเค จากนี้นะครับเราได้ blast furnace เอามาวางไว้ตรงนี้เลย ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บโอเค blast furnace blast furnace เป็นของที่แพงนะ ถ้าเกิดเราเผาเหล็กก้อนพวกนี้เสร็จ มันก็จะเป็นของที่ไม่แพงอีกต่อไปแล้วเราก็จะเอา cobblestone ไปทำ furnace ธรรมดา ทำอะไรครับ ทำ smoker เลย จะทำ smoker ปึ๊บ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  smoker โอเค ทำ smoker เสร็จแล้ว เราก็จะ ทำ furnace เปิดแบะ โอเค ให้มันเผาไปต่อ ช่วงนี้สิ่งที่เราต้องการ ก็ เดี๋ยวทำ pickaxe เหล็กเนาะ ว่าแล้วก็ทำเลยดีกว่า ถ้าเกิดมีเสียงฝนเข้ามาในคลิปก็ขอโทษด้วยนะครับ แล้ว stick ผม stick ทำไม้แปรรูป ทำไม้แปรรูป แล้วก็ ทำ stick โอเคทำ stick เสร็จแล้วก็ pickaxe เหล็ก โอเค ชิป เอ้ย มันมีวัตถุดิบทำ hopper ไม่พอเลย โอ้ EXP ชิป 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 โอเคครับ อาหารไม่ต้องเอาลงไปครับ เพราะว่าอะไร ถ้าเป็น peaceful เราตอนนี้เราเป็น peaceful mode เพราะฉะนั้น ฝึก โอเค ท็อตไปด้วย ไว้ทำให้โลกใบนี้สว่างสวัย อะไร ปืด ข้างบนนี้มีถ้ำด้วย อู้ ตรงนี้มีถ้ำ เราปาดนาถ้ำไปเยอะมากเลย โอ้โห คุณผู้ชม ถ้าเกิดผมขุดตรงนี้อีกหนึ่งบล็อก ผมก็เจอถ้ำเลยนะ เอ้ยช่างมันเถอะ ผมรีบไป เอาไอ้นั่นดีกว่า ไปเอา redstone ดีกว่า ก็โอ้โห redstone แบบยิบเซต เรียบร้อยแล้วได้ redstone มา30ขุดเหมืองกันยาวๆครับคุณผู้ชม ซึ่งตอนนี้ครับ Pickaxe หินผมว่า เอ้ยไง bedrock bedrock ผมเจอ bedrock แล้วครับ แล้วผมก็เจอถ่านซึ่งมันเป็น ถ่านที่ขุดนานมาก item มันก็อยู่ตรงนี้ bedrock มันก็ จึ๊บอันนี้ไง โอเค ผมจะไปขุดมันยังไงอะเนี่ย ปัก ไอ้หา stone pickaxe ไอ้ จุ ไอ้จูบ้า แล้วก็ยัง รูของเราเลย อุดอุดอุด อุด ไอ้จุ เราได้มาแตะ bedrock F3 ตอนนี้เราอยู่ Y เท่าไหร่นะ Y 4แป๊บนะ ผม ไม่ได้ใส่ keep and clip เหรอ ใส่ keep and clip นี่ แล้วทำไม โอ้โห มันต้องไปอยู่ Y 5สิ มาอยู่อะไร Y 4อ่ะ อุดอุด อุดด้วย อุด อุด โอเค โอเค ตอนนี้เราอยู่กันใน Y 5และเป็น Y ที่เราสามารถ เจอสิ่งที่เรียกว่า ไดมอนด์ได้ นะครับ ถ้าเกิดเราเจอไดมอนด์ในคลิปนี้คือแบบ โอ้โห I want diamond I want I want diamond มันเป็นเพลงที่ผมแต่งเองครับ เดี๋ยวไปฟัง ผมลองเพี้ยน จริงๆจะบอกว่าเพี้ยนมันก็ไม่ได้เพราะว่าผมเป็นคนแต่งเอง ไม่มีใครรู้ว่าผมร้องเพี้ยนหรือไม่เพี้ยน ไม่เข้าใจมุกกันเลย เนี่ยแล้วเขาจะเปลี่ยนหน้าตาฐานแบบนี้ทำไม พอมันไปอยู่ในบล็อก Deep Slate มันบล็อกเดียวกันเลย คนสายตาดีๆอย่างผมเนี่ย ยังมองเป็นบล็อกเดียวกันได้อะ เจ้า ปล่อยมันไป อย่างที่เป็นฮะ ปล่อยมันไป I want to see the bear diamond แต่ว่าฉันอยากเจอ diamond แบบูด ก็ถูกปะล่ะผมใส่ resource pack อะไรแบบอส คุณอยากช้า ผมไม่อยากใช้ที่ขุดหินอีกต่อไปฮะ เราพูดถึงไม่อยากใช้ที่ขุดหินไปฮะ ไปไหนฮะ ไปทิ้งที่ขุด ไปคาบที่ขุดเหล็กมาเยอะๆชึบ ไปคาบที่ขุดเหล็กไปเยอะ แล้วผมก็ฉลาด แล้วผมก็ฉลาดเนอะ โอเค ผมเปิดเป็น easy แล้วเดี๋ยวเราจะไป เล่นกับ monster กันนะครับ ซึ่งถามว่าอันตรายไหม อันตราย และอยากทำไหม คือ ไม่อยาก แล้วก็นะ โอเค ปักทอชขยายทิศฐานนะครับ ปักตรงนี้ด้วย ว่าเรา ปึ๊บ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  เอาอาหารทั้งหมดที่มี ไปด้วย ยำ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 โอเค สิ่งที่เราต้องการ คือธนู หรือมันก็โอ้โหสเกล จะเป็น Not today thank you thank you not today thank you not today okay not today not today thank you not today thank you หวัดเดียวคุณน้องเขียว ไอ้จู เจ้าสเกล ธนูสเกลมันยิงแรงอะ คือใครที่แบบว่าเล่นแบบว่า อะไรอย่างนี้แล้วอยู่ใกล้หมู่บ้านนี่คือแบบต้องระวังซอมบี้นะ อู้มี มีทั้งเขียวทั้งขาวเอ้ย มีทั้งเขียวมีทั้งขาว มีวีดอยู่5 อัน ขนมปังได้ชึบ แล้วก็ยำยำยำ เขียว หวัดดีครับ คุณน้องเขียว น้อง ทำไม creeper มันระเบิดเร็วจังเลยอ่ะ เอ้ย ซ่อมหลุมน้องเขียวครับ ซ่อมหลุม แล้วค่อยมาซ่อมหลุม โอเค โอเค ครับ ผมไป โดนระเบิดอยู่ไหน ตรงนี้ ตรงนี้ ดีนะที่ระเบิดใกล้บ้าน โอ้โหสองหลุมติดกัน เข้ามาคนทำเสียงคนทำเสียงเข้ามา อะไร อยู่เข้ามากันมาระเบิดบึ้ม ดีนะของในตัวเราบอกว่า ไม่ค่อยเยอะอะ รัก กระดูกไว้ทำบนมือ จุ๊บ skeleton เพื่อ สเกล คือแบบว่าน้ำเขียวอะ โอเค เมื่อกี้ไม่มีใครล็อกรถบ้านนะ ไม่มี ไม่มี ไม่มีเลยสักคน โอเค โอเคฮะ อุปกรณ์หินต่างๆ แล้วก็เก็บเอาไว้บ้างก็ดี <gasps> อยู่ โปรเจกต์ โอ้โห นั่นมันดงมอนสเตอร์หรือเปล่าเนี่ย ไอ้เจ้าลูกซอมบี้ ไอ้เจ้ามือ F3 F4 เออ จบคลิปเพียงนี้ครับ สวัสดีครับ